พระเครื่อง ฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ย้อนไปในอดีต เมื่อปี พุทธศักราช 2500 ได้มีงานเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่งานหนึ่งเนื่องในโอกาสสำคัญยิ่งทางพุทธศาสนา เพื่อฉลองวาระกึ่งพุทธกาลเมื่อ พ.ศ. 2500 เรียกชื่อกันว่า งานฉลอง 25 พุทธศตวรรษ หรือพุทธชยันตี 2,500 ปี สุดยอดมหาพิธีอันยิ่งใหญ่นับได้ว่า เป็นพระเครื่องที่มีพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากรุ่นหนึ่งสำหรับวงการพระเครื่องมีพระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศร่วมหาพิธีปลุกเสก 108 รูปวาระที่ 1 ในวันที่ 9 วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2500 ณ พระอุโบสถวัดสุทัศนเทพวราราม สมเด็จพระวันรัตสังฆนายก จุดเทียนชัย พระอาจารย์ 108 รูป เข้าในพิธีมณฑลนั่งปรกปลุกเสกตลอดคืน โดยได้มีการนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาอธิษฐานปลุกเสกในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2500 เวลา 16:30 น.พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินมายัง วัดสุทัศนเทพวราราม วาระที่ 2 วันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 นำพระเครื่องทั้งหมดเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งในพระอุโบสถวัดสุทัศนเทพวราราม มี สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ วัดบวรนิเวศมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จอมพล ป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีสมัยนั้น เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พลตำรวจเอกเผ่า ศรียานนท์ เป็นประธานการดำเนินงานสร้าง พร้อมสมเด็จพระราชาคณะเจริญพุทธมนต์ 25 รูป พระเกจิคณาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศร่วมปลุกเสกบรรจุพุทธาคมครบ 108 รูป รวม 2 วาระ เป็นเวลาทั้งสิ้น 6 วัน 6 คืน พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ประกอบด้วย 1 พระพุทธรูปบูชาทองคำแบบพุทธลีลา 2 เหรียญพระ 25 พุทธศตวรรษ 3 เหรียญพระ 25 พุทธศตวรรษเนื้อชิน 4 พระผงหรือเนื้อดิน 5 เหรียญเสมา มีพระเกจิอาจารย์มาอธิษฐานจิตปลุกเสก อาทิ เช่น หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม หลวงปู่นาคอ วัดระฆัง เจ้าคุณผล วัดนางหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพลี หลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพัง หลวงพ่อเต คงทอง เป็นต้น เป็นอีกพระเครื่องหนึ่งรุ่นที่เป็นพิธีดี พิธีใหญ่ น่ามีไว้ติดตัวอีกหนึ่งรุ่น พระหลักร้อย พุทธคุณหลักล้าน